ท่านวายโยก่อนนะครับ และตามด้วยรองศาสตราจารย์สุรวาท
ท่านประธานครับ กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพนะครับกับผมวาโยอัศวรุ่งเรืองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ วันนี้ผมขออนุญาตผมเตรียมสไลด์นะครับเตรียมแผ่นฉายมาด้วยขออนุญาตฝ่ายโสตนำสไลด์ของผมขึ้นด้วยนะครับ ท่านประธานครับในการแก้ไข ร่างรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบหกทับสิบสี่ นี้นะครับสไลด์ถัดไปเลยครับ ทางกรรมาธิการเนี่ยนะครับได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมในวรรคที่สองครับกล่าวโดยสรุปสั้นๆครับท่านประธาน ก็คือว่า กรรมาธิการเนี่ยเห็นว่า ให้สสรเนี่ยนะครับตั้งกรรมาธิการขึ้นมาเพื่อสำหรับยกร่าง รัฐธรรมนูญโดยกรรมาธิการอันเนี้ยนะครับชุดเนี้ยที่ยกขึ้นมาเพื่อร่างยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ จะ รับเลือกนะครับหรือว่าแต่งตั้งกันมาจากสมาชิกสสรเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นนี้มันเป็นประเด็นที่สำคัญว่าเหตุใดครับท่านประธานครับ ทำไมถึงจำเป็นจะต้องไปจำกัด เฉพาะสมาชิกที่เป็นสสรเท่านั้นนะครับสไลด์ถัดไปครับ ผมเชื่อว่าแนวคิดมาอย่างนี้ครับท่านประธานก็คือว่า สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับกับวุฒิสภาเนี่ยนะครับเรามีคณะ กรรมาธิการสามัญ และเราก็มีคณะกรรมาธิการวิสามัญถูกต้องไหมครับโดยกรรมาธิการสามัญเนี่ยนะครับตามรัฐธรรมนูญครับท่านประธานครับมาตราที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า กำหนดไว้เลยครับท่านประธานว่า กรรมาธิการสามัญเนี่ยจะต้องเป็นสมาชิกเท่านั้นนะครับจะต้องเป็นสส จะต้องเป็นสวเท่านั้นที่มีสิทธิ์เข้าไปนั่งเป็นกรรมาธิการสามัญนะครับ แต่กรรมาธิการวิสามัญเนี่ยคนนอกเราก็สามารถที่จะเรียนเชิญเขาเพื่อเข้ามาได้นะครับเพราะมองว่ามันเป็นกิจการอื่นครับไม่ใช่กิจการสามัญที่สภาเราเนี่ย กระทำกันโดยตรงแต่เราอาจจะตั้งขึ้นมาเพื่อดูเรื่องของราคาน้ำมันเราตั้งขึ้นมาเพื่อดูในเรื่องของปัญหาเรื่องเหมืองเรื่องเศรษฐกิจต่างๆเหล่านี้นะครับจึงมีความจำเป็นครับท่านประธานที่จะต้องนำบุคคลภายนอกสภาเนี่ยเข้ามาเพื่อให้ความรู้นะครับเพื่อที่มีความเชี่ยวชาญโดยตรงนะครับสไลด์ถัดไปครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ กรรมาธิการสามัญเนี่ยกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยกฎไว้กำหนดไว้แบบนั้นครับท่านประธานแต่ จะมาอนุมานหรือว่าเหมาอ้างไปเลยครับท่านประธานว่ากรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยของสสรเนี่ย ถือว่าเป็นกรรมาธิการสามัญของสสรเนี่ยไม่ได้ ไม่ใช่นะครับ ท่านประธานครับ ตามร่างที่ทางกรรมาธิการเนี่ยได้ยกแก้มาเนี่ยนะครับในมาตราที่ สองร้อยห้าสิบหกทับหนึ่งเนี่ยนะครับ เราได้วินิจฉัยกันผ่านไปแล้วนะครับว่า สมาชิกของสสรเนี่ยจะมีทั้งหมดสองร้อยท่านนะครับซึ่งมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนเลยนะครับจะเป็นการแบ่งเขตหรือเป็นอะไรเนี่ยตอนนี้ข้ามมาตรานั้นไปแล้วนะครับแต่สาระสำคัญก็คือว่า สสรเนี่ยนะครับมาจากการเลือกตั้งของประชาชนทั้งหมดนะครับสองร้อยคน สไลด์ถัดไปครับ ท่านประธานครับ การที่เราใช้ระบบเลือกตั้งเนี่ยก็เพราะว่าเราต้องการที่จะสะท้อนภาพของประชาชนเข้ามาเราต้องการที่จะสะท้อนว่ายกตัวอย่างเช่นนะครับสสเนี่ยเป็นตัวแทนของประชาชนนะครับสมาชิกสสรเนี่ยก็เป็นตัวแทนของประชาชนนะครับ ผมเลยขออนุญาตยกการศึกษาบางกรณีนะครับ ยกมาให้ดู เป็นคร่าวๆนะครับว่าตัวแทนของประชาชน ก็คล้ายๆกับการเลือกตัวอย่างเป็นตัวแทนของประชากรแต่การเลือกตั้งเนี่ยมันไม่ใช่การสุ่มตัวอย่างครับแต่ขนาดของเรื่องของการสุ่มตัวอย่างเนี่ยนะครับยังมีการศึกษาเลยครับท่านประธานว่าตัวอย่างที่ดีเนี่ยนะครับจริงๆไม่ควรมีน้อยกว่าสองร้อยตัวอย่างครับ ตาม paper ของกิลฟอร์ดปีห้าสี่นะครับ แต่สองร้อยตัวอย่างนี้นะครับ Comrie and Lee เนี่ยนะครับก็ได้มี paper ตีพิมพ์เอาไว้ตอนปีเก้าสิบสองนะครับท่านประธานว่าสองร้อยตัวอย่างเนี่ยจริงๆมันแค่ระดับแฟร์เท่านั้นเอง แค่พอใช้ได้นะครับถ้าสามร้อยเนี่ยจะดีเฮาห้าร้อยนี่ดีมากเลยครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของเรานะครับสามร้อยห้าสิบคนครับจากแบ่งเขตอีกหนึ่งร้อยห้าสิบท่านนะครับมาจากระบบบัญชีรายชื่อห้าร้อยตัวอย่างพอดีเลยครับท่านประธานครับ อ่าแต่อาจจะมีเขียนเอาไว้นะครับว่าเออพันตัวอย่างเนี่ยถือว่าดีเยี่ยมแต่อย่างไรก็ตามครับการแนวทางแบบนี้เขาเรียกว่ากฎหัวแม่มือท่านประธานครับ rule of thumb เนี่ยนะครับซึ่งมันมีความคร่าวๆมากถ้าตัวอย่างที่มันมากไปก็อาจทำให้เกิดความ error ได้เหมือนกันนะครับ Wolf เนี่ยเขาได้ตีพิมพ์ตอนปี สองพันสิบห้า ครับท่านประธานว่าจำนวนตัวอย่างเนี่ยไม่ควรจะมากเกินไปสัก สี่ร้อยหกสิบ สภาของเราเนี่ยครับสสนะครับมีประมาณห้าร้อยนี่ก็ถือว่าบวกลบไปนิดหน่อยถือว่ายังใช้ได้ แต่สาระสำคัญคืออะไรครับท่านประธานสาระสำคัญที่ผมต้องการจะสื่อเนี่ยนะครับสไลด์ถัดไปครับก็คือว่า สมาชิกสสรเนี่ยนะครับบางท่าน กล่าวกันว่าสองร้อยคนเนี่ยมีความเชี่ยวชาญพอแล้ว เยอะแล้วมี biodiversity มีความหลากหลายที่เพียงพอแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นเลยที่จะต้องไปสรรหาบุคคลภายนอกไปสรรหานักวิชาการภายนอกทางด้านต่างๆทางด้านแรงงานบ้างทางด้านวิศวกรรมบ้างทางด้านที่ดินบ้างทางด้าน สิ่งแวดล้อมบ้างไม่มีความจำเป็นอย่างที่ผมเรียนไปครับท่านประธานว่าจริงๆแล้วสองร้อยคนเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีครบหรือว่าเป็นตัวแทนของประชากรที่ดีได้ทั้งหมดครับท่านประธาน แล้วเหตุใดครับที่ระบบการเลือกตั้งของเราเนี่ยเราอุตส่าห์ผ่านให้ ตัวแทนของสสรเนี่ยนะครับสมาชิกของสสรเนี่ยมาจากการเลือกตั้งของประชาชนทั้งหมดเลย สิ่งนี้ครับมันก็คล้ายๆกับการเลือกตั้งทางอ้อมครับท่านประธานประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งครับเขาเลือกตั้งสมาชิกสสรเนี่ยนะครับมาทั้งหมดสองร้อยคน แล้วมีสิทธิ์อะไรครับที่เราจะไปจำกัดในการที่สสรเนี่ยนะครับเขาจะไปเลือกเขาจะลงความเห็นกันเขาอาจจะเลือกกันเองทั้งหมดก็ได้ครับแต่เมื่อเราไปปิดกั้นโอกาสเขาถ้าสมมุติว่าสองร้อยคนนี้ปรากฏความหลากหลายมันไม่พอหรอกครับท่านประธานเขาต้องการความรู้เรื่องบิตคอยน์ขึ้นมาเนี่ยนะครับต้องการความรู้เรื่องบล็อกเชนขึ้นมาปรากฏสสรสองร้อยท่านเนี่ยไม่มีแล้วเขาต้องการที่จะไปเชิญนักวิชาการหรือว่าเทคโนแครตข้างนอกเข้ามาเนี่ยนะครับเพื่อมายกร่างเนี่ยทำไมถึงจะไปปิดกั้นสิ่งเหล่านี้ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับการเลือกตั้งแบบนี้นะครับประชาชนเลือกสมาชิกสสรสมาชิกสสรอยากจะไปเลือกบุคคลต่อเนี่ยนะครับคล้ายๆกับการเลือกนายกอย่างเงี้ยนะครับมันก็คือการเลือกตั้งทางอ้อมอยู่แล้วสไลด์ถัดไปครับ เพราะฉะนั้นครับผมขออภิปรายเพื่อสนับสนุนร่างของกรรมาธิการที่ได้สงวนความเห็นเอาไว้นะครับขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะครับท่านรังสิมันต์โรมนะครับซึ่งท่านได้เสนอครับในวรรคที่สองให้เป็นแบบนี้ครับว่าการแต่งตั้งกรรมาธิการเนี่ยนะครับของสภาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยอาจจะแต่งตั้งจากบุคคลซึ่งเป็น หรือไม่ได้เป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญก็ได้ด้วยเหตุผลแล้วก็ ยกตัวอย่างประกอบที่ผมได้นำเรียนท่านประธานไปนะครับขอพิจารณาครับ